พี่บอยครับ ในคลิปอ่ะที่ผมบอกว่าพี่ทำงานได้วันละ6,000นะพี่ FC เขาอยากรู้ว่า ได้จริงไหมเขาว่าเราคีโมมั่ง เวอร์มั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่วันละ6,000เนี่ย
ได้จริงพี่เก่งแต่ว่า เราต้องขยันหน่อยครับ เพราะว่า
ขยัน
ตื่นตั้งแต่6 โมงเนี่ยตักตั้งแต่6 โมงเนี่ย
ตัก6 โมงใช่ไหมพี่
ใช่แต่รถดำต้องอยู่บ่อนะ
ต้องนอนบ่อเลย
ต้องนอนบ่อถ้านอนข้างนอกแล้วมาวิ่งเนี่ย
แล้ววิ่งไกลไหมพี่
วิ่งราวๆประมาณ50 เมตร
ในพื้นที่เนาะ
ครับแต่ทีนี้รถดำมันต้องแบบเวียนด้วยนะมันต้องแบบไม่ใช่มาถึงแล้ว อีกคันออกไปเนี่ย
มัวแต่ถอย
โมเตอร์ถอยมาเนี่ย
ไม่ได้
มันต้องเวียนคือ6,000เนี่ยเวียนไงคือ
มาถึงตักใส่
มาถึงออกคันนี้ออกปุ๊บคันนี้เข้าเลยออกปุ๊บเข้าเลยเวียนตลอด
เวียนตลอดเลย
ถ้าคือว่าจะถอยเข้า
มันช้าต้อง
ถ้าจะถอยเข้าได้แต่ทีเนี้ย
แต่ช้าได้เที่ยวน้อย
ถอยเข้าก็ต้องแบบคันนี้ออกก็ต้องถอยเสียบคือระยะห่าง
ถอยทีละสามคัน
ใช่ทีละสาม
ทีละสามเลย
แต่ต้องเสียบเลยนะต้อง
เสียบรอเลย
ถอยออกแล้วเสียบถอยออกเสียบเลยคือบางคันเนี่ยถอยมาทีละสามเนี่ยบางทีก็หาที่ตักยาก
อยากมาเจอ
มันติด ถ้ารถดำมันรู้กันอ่ะ
ถอยมาเกือบถึง
ไอ้คันนี้ เกือบถึงไอ้สองคันนี้เกือบถึง
ปิด
เวลาคันนี้ปิดปุ๊บคันนั้นก็ถอยเสียบปุ๊บปุ๊บคือแบบมันอยู่อย่างเงี้ย
วางปั๊บเราหันมาพอดีปุ๊บ
ใช่ คือไม่ทิ้งช่วงมากอ่ะคือจังหวะมันได้ตลอดถึงจะได้ 6,000
แล้วก็เลิกประมาณเท่าไหร่พี่
เลิกประมาณ3 ทุ่ม
โอ้3 ทุ่มเนี่ยฮะ3 ทุ่มนะ
3 ทุ่ม
บอกว่าเราขี่โมมั่ง
ไม่ได้ขี้โม้อันนี้เรื่องจริง
ไม่จริงหรอก โมไปพูดไป
แต่ทีเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เทดินด้วยถ้าเกิดว่าที่เทโล่งเทกว้างเนี่ยเทง่ายมันถึงจะได้
ใช่ เทง่าย
แล้วบ่อต้องใหญ่
ใช่วันละ 600 เที่ยวนี่
บ่อต้องใหญ่ต้องยืนแท่นตลอด
600เที่ยวนี่โหวันละ6,000
วันละ6,000สมมติตีไปวันละ6,000แล้วก็บ่อสัก3 ไร่ยืนแท่นตลอดเนี่ย
ยืนแทนตลอดอ่ะ
ครึ่งเดือนเนี่ย
ครึ่งเดือนอ่ะโหเสร็จบอเนี่ยได้แน่นอนเลยแป๊บเดียวอ่ะเดือนหนึ่งเนี่ยแสนกว่าละ
โหเห็นรู้เรื่องเลย แสนกว่าได้แน่นอนใช่
เอ้ ย ได้จริงๆนะ
ได้จริงไม่ได้ขี้โม้หรอกพี่
นี่แหละ ไม่ได้โม้นะครับ
ไม่ได้โม้
นี่นะมาถามจริงๆเลยฮะกับพี่บอยเนี่ย
อะไรหลายคนน่ะ อาจจะคิดว่าขี้โม้แต่มันทำได้จริง
เราพูดเรื่องจริง ทำได้จริง
ใช่ แต่เป็นเฉพาะบางงานนะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกงานหรอก
บางงาน มันไม่ได้เป็นทุกงานว่าได้ทุกงานได้ทุกวันมันไม่ใช่
ครับครับ
อาจจะได้แค่ช่วงงานนี้ครึ่งเดือนนี่ตุ้มเลยเต็มที่
ใช่จังหวะงานแบบหมูหมูงานง่ายๆ
เขาเรียกว่า
ที่ขุดง่าย ที่วิ่งง่าย
เขาเรียกนั่งแท่นว่าอะไรนะพี่เขาเรียกอะไรนะ
ที่เทง่าย จะของง่ายนั่งแท่นครับนั่งแท่นที่รังเสือ
เขาเรียกอะไรนะ ขี่หลังเสือ ขี่หลังอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
มันก็จะไวหน่อย
มันจะไวนะ ก็ลักษณะแบบนั้น มันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกงานหรอก
นี่แหละนะครับ
แต่มันได้จริงไม่ได้ขี้โม้ไม่จริงหลายๆคนบอกไปอาจจะขี้โม้
ใช่มัน
ต่างจังหวัดอาจจะไม่รู้แต่แถวเนี้ยมันเขาจ้างแพงอยู่นะ
ไม่มี อันนี้งานนี่ที่ไหนนะพี่ที่เผื่อเขาอยากรู้ว่างานนี่ที่จังหวัดอะไรยังไงถึงได้ขนาดนี้
จังหวัดจันทร์นี่
จันทบุรีเนาะ
ครับจันทบุรี ได้จริง
จันนี่
สุดยอดแล้วจันทร์เนี่ยจ้างแพงแต่ค่ารถได้ไม่แพงนะแต่จ้างคนขับแพง
ใช่พี่ชั่วโมงพี่ได้ชั่วโมงเท่าไหร่
มง200
ชั่วโมงละ200ไอ้ที่ตักเมื่อกี้คือตักเที่ยวละ
10 บาท
10 บาท วันละ600เที่ยว ก็ตีเป็น6,000เลยนะพี่
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เท่าแก่บางเท่าแก่ก็ขึ้นให้แล้วนะ
เท่าไหร่พี่
13 15 บาทแล้วนะ
12 12 13 14 15นี่มีแน่นอน
ใช่มีแน่นอน
เพราะว่าหาคนขับฝีมือยาก
ใช่ใช่
คนขับฝีมือ
ต้อง ดึงคนขับฝีมือหน่อย
ใช่ คือฝีมือหมายความว่า รับผิดชอบหน้างานได้ทุกจบเลย ไม่ต้องมายุ่งเลย
ครับ
คือปล่อยได้เลยเนาะ
ปล่อยได้เลย
อย่างพี่บอยเนี่ยคือปล่อยเลยแล้วแต่เลย อ่านงานเองอบจบเนี่ยดูครับเนี่ยโอ้ งานนี้จบยังพี่นี่หรือว่า
ยังพี่เดี๋ยวปันโคก
โอเคพี่หายข้อข้องใจนะฮะ FC ครับผม
ครับผม
นี่แหละ มาถามให้รู้เลยครับ จะได้รู้กันจริง ๆ ครับ จากคนขับเลย
นี่ เสียเก่งเขามาถามให้ฟังเลย
ไม่ใช่ นะฮะอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณนะคุณครับผม
ได้จริงครับผม